แต่มันมีอีกเรื่องอีกข้อหนึ่งใช่ไหมพี่มันไม่ใช่ว่า
70 ปีอายุจึง70และป่วยร้ายแรง
70 ไอ้ที่บอกว่าต้องอยู่ในประเมินแล้วขี้เยี่ยวด้วยตัวเองไม่ได้
ใช่ก็ต้องพูดได้ง่ายว่าต้องป่วยร้ายแรงล่ะเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายเป็น
อ่า
เอส
อ่า
ขั้นสุดท้ายอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม
เราอย่าไปแช่งกันเลยนะ
อืมอืม
ถ้าเป็นอันนั้นแหละ
ถึงได้
ถึงได้กลับไป
นี่ว่ากันตามกฎเกณฑ์
แต่ถ้าไม่เป็นเนี่ยแข็งแรงชกกระสอบอยู่
อืม
ก็อยู่อย่างนี้ต่อจนครบ
ครบก็คือ
1 ปี8 กันยาปี69
อ๋อ
เว้นแต่
วันที่ท่านอาจจะมีพระราชทาน เอาไปเที่ยวตามโอกาส
ตามโอกาสก็
มุกรกฎา
กรกฎา
อ่า และอาจจะตรงนั้นอ่ะ
ก็ตรงนั้นก็อาจจะไม่ได้
อาจจะได้ตรงนั้นอันนี้ตา
ใช่
ม วันมหามงคล
ครับ ถ้าไม่มีใครไปถวาย
ถ้ากรกฎาคมก็
ไม่มีใครไปถวายฎีกาว่า8ปีเป็นเท็จ
ฎีกาเท็จ
อย่าลืมนะพลตำรวจเอกเสรีท่านไปแจ้งแล้วนะ
อ๋อ อ๋อนี่ ยังมีตรงนี้
ท่านพลตำรวจเอกเสรีท่านไปแจ้งดำเนินคดีแล้วที่ปปช.
อ้าว
ว่าขอดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องว่าการถวายฎีกาเป็นเท็จ แต่ผมไม่รู้ว่ามีใครถวายฎีกาขึ้นไปด้วยหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ฎีกาอันนี้ก็คือฎีกาตอนแรกที่มา
ใช่
ที่บอกว่า
ใช่ที่ว่าติดมา10 วัน
ได้ติดมาแล้ว10 วัน
ใช่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยท่านไปยื่นดำเนินคดีที่ปปช.
อ๋อก็นั่นก็โดนหมดดิ
ก็อันนั้นเป็นอีกคดีหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามีใครไปถวายฎีกา ว่า8 ปีนั้นเป็นเท็จ แล้วให้1 ปีนั้นนะที่เหลืออยู่สุดท้ายเนี่ยย้อนกลับไป8 ปีหรือไม่อันนี้
อ๋อนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าเคสที่ท่านเสรีไปร้องเนี่ยก็คือ
ไปร้องดำเนินคดีกับปปช.
ก็ต้องโดนตั้งแต่ตัวคุณทักษิณ
ก็ผมไม่แน่ใจว่าท่านร้องใครบ้าง
เพราะ อืม
นะครับแต่ว่าอันนั้นก็เป็นอีกเคสหนึ่ง
อืมอืม